ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลย วันนี้ก็แบ่งปันแนวทางครบ110หน่วย แบบ8ตัวนะแบบ8ตัว901 2 3 4 5 6 9 0 1 2 3 4 5 6ก็แบ่งปัน8ตัวนะ8ตัว110หน่วย แนวทางครบหลัก110หน่วยนะท่านผู้ชม8ตัว อดีตก็ยาวๆเนาะอดีตก็ยาวๆนะ ครบ110หน่วย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน901 2 3 4 5 6แบ่งปัน8ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่ง9ตัวเดียว วิ่ง9ตัวเดียวนะ วิ่งตัวเดียว9วิ่ง9ตัวเดียวเนาะ แบ่งปันวิ่ง1ตัว ต่อไปครับผม ใบนี้ครับท่านผู้ชม ไม่นี่ก็แบ่งปันแนวทาง คู่2ตัว คู่2ตัว98 54 45แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 4 5จับชุดกับ2 3 5 3 2 2 3 3 5 4 2 4 3 4 5 5 2 5 3 5 5 9คู่นะ ก็แบ่งปัน9คู่นะแบ่งปัน9คู่ ต่อไป ครับผมใบนี้ครับ ตัวเดียว9นะ กำแพงเพชร เบ่งปันตัวเดียว9คู่93 94 95 93 94 95ท่านผู้ชม แบ่งปัน3คู่ แบ่งปัน3คู่ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดบนล่าง ชุดบนล่าง294 296 94 96ส่วนคู่ล่าง54 56 54 56ต่อไป ครับผมใบนี้ หลักร้อยหลักร้อยนะ ดับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ดับ 1ดับ5 2สูตรนะ ดับ1ดับ5 2สูตร ดับ1แล้วก็ดับ5ดับ2ตัวท่านผู้ชมดับ2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่ง2ตัววิ่ง2ตัวนะ วิ่ง2ตัว58เบ่งปัน5เบ่งปัน8เบ่งปัน5เบ่งปัน8ท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางที่แล้ว19 ผ่าน1แนวทางใหม่นี้ครับ58 2ตัวท่านผู้ชม เบ่งปัน2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ครับชนะพล เบ่งปัน เด่นคู่ล่าง เด่นคู่ล่าง0571 0571 4ตัวนะ แบ่งปัน4ตัวท่านผู้ชมแบ่งปัน4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้7เน้น10นะเน้นหลัก10อดีตก็ยาวๆนะแนวทาง10หน่อยแต่เน้นหลัก10 57 89 57 89 57 89นะ ในตอนที่แล้ว3479นะเคปหน้าจอได้เนาะ อดีตยาวนะอดีตยาวยาว ต่อไปครับผมใบนี้ยายผา ชุดบนล่าง ยายผา ก็แบ่งปัน01 02 04 05 08 31 32 34 35 38 61 62 64 65 68 71 72 74 75 78 91 92 94 95 98ก็ขอบคุณมากครับผมข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ กลมกินุษชุดบนล่าง กลมกินุษชุดบนล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ หลุดไปนะหลุดไป ในท่านใหม่นี้ครับ01 02 03 06 09 12 14 16 19 24 26 29 46 49 69ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งตัวเดียววิ่ง7ตัวเดียวอดีตที่แล้วผ่านนะ ก็จับคู่3 7นะผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันวิ่ง9นะการ3 9 4 9 3 4 9ต่อไปครับผมใบนี้10บนนะ10บน ก็แบ่งปัน6 7 8 9 0 1 6 7 8 9 0 1อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 8 9 0 1ต่อไปกระผมใบนี้ชนะพล เบ่งปัน เด่น1กับ7 1 7นะ1 7 1 7นะ แบ่งปัน2ตัว แบ่งปัน2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ แสงเดือนเน้นล่าง6 0 6 7 9 6 9 4 1 0 6 7 9 6 9 4 1 4ชุดนะ แบ่งปัน4ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ ดับตัวเดียว ดับ5ตัวเดียว ดับ110หน่วย แบ่งปันดับ5ตัวเดียวนะ เมื่อนี้ครับเวียงพิง10บนเวียงพิง10บน 3 5 6 7 8 0 1 2 3 5 6 7 8 0 1 2 8ตัวนะแบ่งปัน8ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดล่างตรองนะชุดล่างตรอง ก็อดีตพันนะอดีตพัน7337 7337เนื้อท่านใหม่นี้ครับผม14 15 16 2 4 2 5 3 2 3 4 5 7 5 2 6 6 5 6 1 7 2 6 3 5 6 2นะ ชุดเต็มล่างชุดเต็มล่าง ต่อไปครับผมสวย สวยเบ่งปัน1316 1767สวยชุด2ตัวท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่ง วิ่งวิ่งล่างตัวเดียว วิ่งล่างตัวเดียว2วิ่งล่างตัวเดียว2นะ วิ่งล่างตัวเดียว2วิ่ง2ตัวเดียววิ่ง2ตัวเดียวล่าง ต่อไปครับผมใบนี้หนุ่มเชียงใหม่ คู่ดับ60 61 62 63 64 65 66 67 68 69ดับคู่ล่าง0 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 5คู่ดับนะคู่ดับ คู่ดับ คู่ดับ คู่ดับล่างแล้วก็บน ต่อไปครับผมใบนี้ Baank แบ่งปันแนวทาง10หน่วยบน026อดีตที่แล้วหลุดไป อดีตที่แล้วหลุดไป แนวทางใหม่นี้ครับ137 137นะท่านผู้ชม137ก็แบ่งปัน3ตัวนะ137นะ ต่อไปครับผมใบนี้110หน่วยกุ้งเป็นแนวทางที่ผ่านมา110หน่วย45 451ผ่านครบนะ ผ่านครบ แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน1 2 3 5 8 1 2 3 5 8นะ1 2 3 5 8 1 2 3 5 8 ไปต่อครับผมใบนี้ ชุดเน้นบนเอ้ยลา ชุดเน้นบนเอ้ยลา2 6 5 6 5แบ่งปันคู่ล่าง97นะเอ้ยลา2 6 5 6 5ล่าง97นะเอ้ยลา เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางชุดล่างตรอง5 6 7 8และก็9012 5 6 6 9 7 9 8 9 5 0 6 0 7 0 8 0 5 1 6 1 8 1 5 2 6 2 7 2 8 2นะ รวมแล้ว16ชุดนะรวมแล้ว16ชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับเด่นบน แบบ4ตัวเด่นบนแบบ4ตัว ก็แบ่งปัน3 5 6 7 3 5 6แล้วก็7 3 5 6 7นะ อดีตก็มีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 5 6 7ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันวิ่งตัวเดียว8 8 7 5 7 8 1 8 5 8 9 8 5 7 8 5 1ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวล่าง ก็แบ่งปันอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม4 5 4 1 4 4 1 4 5 4 5 1แบ่งปัน6คู่นะ แบ่งปัน6คู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ วันนี้ก็แบ่งปันแนวทางรวมชุดครบ110หน่วยกลมกินุษ รวมชุด421 422 425 426 461 462 465 466 621 622 625 626นะ661 662 665 666นะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางชุด3ตัว ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยหลักร้อยแบบ3ตัว591 591อดีตก็ผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปาน591เบ่งปาน591แนวทางที่แล้ว713นะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปาน591ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม